<coughs> มาก่อน มา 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 มาเร็ว ไม่กลัวไม่กลัวมาเร็ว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 มาครับมาเร็วเร็วเร็ว เพิ่งตื่นเหรอ มาเร็วเร็วเร็ว ครับ มาเร็วเร็ว
เป็นไงคะเจ้าส้ม สวัสดีทุกท่านค่ะ เมื่อเช้านี้ให้อาหารเด็กๆตามปกตินะคะ เด็กๆจะมาหลบมุมกินตรงนี้นะคะ เพราะเขาไม่ชอบชาเย็นกับบัวขาวนะคะ แม่นุกก็เลยให้เขาแบบ เอาที่สบายใจนะคะ มากินตรงมุมข้างบ้านนะคะ ตรง กรงของเด็กๆข้างบ้านมันก็จะมี มุมนี้นะคะ เจ้าส้มสุดท้ายคาบมากินอาหารนะคะ ส้มจะแบบว่า จริงๆมันมีทางมาอีกทาง แต่ว่าเขาไม่มาค่ะ เขายืนร้องให้แม่มองเขาอยู่นั่นแหละค่ะ สีเทากับส้มก็ยังอยู่ปกตินะคะ ยังอยู่ปกติ ทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ อาจจะมีเสียงนักเรียนแทรกซ้อนเข้ามานะคะ วันนี้รีบทำคลิปนะคะ กราบขอบพระคุณที่ชมโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะ เพราะว่า สังเกตว่าเหรียญมันขึ้นนะคะ เหรียญมันขึ้นถึงจะไม่ได้ วันละเหรียญก็ไม่เป็นไรค่ะ มันก็ขึ้นอยู่นะคะ เหรียญมันไหลอยู่ค่ะ ไหลไม่เยอะก็ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้ เมื่อเช้า ไม่ใช่เมื่อเช้านะคะ เมื่อวันอาทิตย์ เอาน้องตุ๊กตาออกมาแล้วแม่นุกก็ถ่ายคลิปไว้ แต่ว่าช่วงนี้แม่นุกจะเอาน้องตุ๊กตาออกมาทุกวันนะคะ ทุกท่านไม่ต้องกังวลนะคะ แม่นุกดูตุ๊กตาแล้วเขาดีขึ้นนะคะ เมื่อเช้านี้ดูสังเกตดูว่า ขนที่เคยร่วงไม่ร่วง แล้วก็มันก็เกิดนะคะ มันก็เกิดเป็นบางจุดเป็นบางหย่อมแล้วนะคะ แสดงว่าอาการดีขึ้นอยู่นะคะ ตอนนี้มันทายาให้ก็จะเป็นเปียกๆหน่อยนะคะ แต่ว่าเมื่อเช้านี้ขนฟูเลยนะคะ แม่นุกก็เลยทายาให้อีกนะคะ เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ แล้วเขาก็สดชื่น เพราะว่าแม่นุกจะเอาเขาออกมา ช่วงเย็นจะเอาเขาออกมาเดินเล่นสัมผัสธรรมชาติแบบนี้ตลอดเลยนะคะ เอาเขามา สัมผัสนู่นนี่นั่นข้างนอกบ้างนะคะ ให้เขาได้วิ่งได้ออกกำลังนะคะ ก็เดี๋ยวก็ปรับเปลี่ยนกรงนะคะ เดี๋ยวก็ อาจจะทำความสะอาดกรงแม่ไฟ แล้วก็ให้เขากับแม่เขา หรือยังไงแม่เปิดเนี่ยเขาชิลๆแล้วนะคะ เขาทำหมันแล้ว เขาก็สามารถใช้ชีวิตแบบ เหมือนส้มกับเหมือนสีเทาได้ เดี๋ยวก็ต้องดูอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องดูแลลูกเขาดีๆก่อน ตอนนี้ลูกเขาไม่สบายนะคะ แม่นุกจะมีคลิปของเหมียวเล็กมาให้ชมนะคะ <laughs> มันเป็นคลิปของช็อตมันเลยเป็นลายตั้งแบบนี้นะคะ ดูตอนอยู่บ้านเช่านะคะ ดูตอนที่เลี้ยงเขาอยู่บ้านเช่านะคะ ดูความน่ารักของเขานะคะ ดูเอามาจับแม่นะคะ มือเนี่ย ดู <chuckles> <laughs> ให้ออกมาเล่นแล้วให้เอาเข้ากรงค่ะ อยากออกมาอีกนะคะ แล้วก็เอาภาพน่ารัก ของชาเย็นมาทั้งหมดทั้งมวลคือแม่ไม่อยากให้พวกเขาโตเลยนะคะ <laughs> ตอนเด็กน่ารักที่สุดในโลกนะคะ นี่ก็เด็กๆหน้าบ้านนะคะ เด็กๆหน้าบ้าน สำหรับคลิปนี้แม่นุกก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ช่วงบ่ายมีประชุมก็เลยต้องรีบลงคลิปนะคะ เดี๋ยวทุกท่าน จะเป็นห่วงว่าไม่ลงคลิปไปไหนอะไรยังไงนะคะ ถ้ารอช่วงเย็นมันจะไม่มีเวลานะคะ ไปถึงบ้านต้องรีบเคลียร์เด็กๆนะคะ เลิกงานกว่านุกจะถึงเพราะว่านุกไปแวะหาหมาจรแมวจรอยู่นะคะ นี่ลักกี้ลักกี้หน้าบูดนะคะลักกี้หน้าบูดไม่รู้เป็นไรนะคะ ไม่รู้ไปโกรธใครมานะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ